แรง
ตักบุตักตาตะมาอูปู
เก่งมากเลยเนาะ
เก่ง
แล้วพาไปทันเป็นร้อยเอ็ดเนาะพ่อเนาะ
อุ้ยแข็งแรง
ดูดิ
เหล็กบางคนเขากลัวนะ
กลัว
เนี่ยพี่พี่น้องเขาจะไปเล่นแบบว่าเซิร์ฟโต้
โตขึ้นอุ้ยเหมือนวะ
เฮ้ยเก่งด้วยนะเหมือนนะเหมือนเหมือนถ่ายอะไรก็ไม่ได้นะ เอาไหมเอา
มาลิไม่ละลงก่อนลงก่อน ไม่ละลงก่อนเออเอออุ้มไอ้ลูกคารี
ไหนเอาใหม่มามิลองดูมามิกระโดดได้ไหม
นี่ด้วยคารีแบบว่า
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้คารีได้เยอะมากกลัวเจ็บเลยอุ้ย
เอ้ยอ่ะ เอาหลบรถก่อนลูก
ไอ้มีรถขอทานหน่อยค่ะ
ได้ปะหรือกดปิดไปแล้ว
แต่เราประชาชนพลเรือนอะ
เราเราไม่รู้หรอกใช่
พารินพารินเราเล่นอันนี้ เล่นแล้วก็แล้วก็
มาเลยได้
ตึม
ระวังระวัง skateboard ลูกอีคิวไปเก็บดีๆ ถ้าจะเล่นก็เล่นลูก
ใช่พี่พี่พี่
ไป
ดูนั่นแหละ อืมรถเร็ว คันนี้เขาแบบ
โอ้นั่นแหละแถวนั้นมันจะ
เขาบอกว่านาคุยะมันดูธรรมชาติมากกว่า
ใช่ใช่
ข้างบนอะเพราะคนมันไป
หนู หนู
แล้วน้ำหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่คะ
จะไม่ไปเก็บเร็ว
It is hot.
มาที่กูปีกว่า
But don't put it in there. You have to wait first, and it'll get it'll cool down.
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
เหมือนไม่ใช่ไม่ได้ช่วยอะ
ปกติ.